ครับวันนี้เราจะมาดูน้องนินจา ปั่นจักรยานครั้งแรกนะครับ เดี๋ยว
เอ้ยเจ็บขา
เตรียมพร้อมโอเค
ขาเจ็บขา
เตรียมขาออกกันเดี๋ยว ขางไหนขางนี่วะ เอา
หลายทาง
เตรียมตัว
สองทาง
เอาปั่นก่อนจะออกสาม สองหนึ่ง let's go ไปแล้วไป ไปแล้วนะครับขณะนี้ ปั่นจักรยานไปแล้วครับไปแล้วครับ เอา ไปแล้วครับโอ้โห มาแล้วครับ มา เรียบร้อยมาแล้วครับมา
บ๊ายบาย
มาแล้ว ระวังลงหัวทีมด้วย ไปแล้วครับขนาดนี้ครับผม โอ้โห วันแรกนะครับเนี่ย เมื่อเดียวเป็นเลยน้องแบบเก่งครับ กลับอีกรอบนึง เสียวลง YouTube ให้เยี่ยม เมืองเครือปวกกัน เดี๋ยวนะครับ ดูทางไปก่อนนะครับเอา เอาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ไปเตรียมตัวจับเทียนนี่ล่ะ จับเทียนจับเทียน ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วเข้าป่าไปแล้ว ไป ไปอีกรอบไปอีกรอบ ไปหนึ่ง สองวันแรกนะครับเนี่ยไปเลยวันแรกนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดบักจอยครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไป ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเค